รถไฟครับท่านผู้ชมครับ รถไฟครับ รถไฟกำลังวิ่งผ่าน นี่ไงรถไฟ
ทำไมวันเมื่อวันนั้นขยายได้
เห็นไหมครับ รถไฟ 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 เอาหน้าน้องไปหารถไฟหน่อย ชี้รถไฟหน่อย
รถไฟเนี่ยรถไฟเนี่ยไหนอ่ะเนี่ยรถไฟเนี่ย
เออรถไฟ
อันนี้รถไฟค่ะกำลังจะผ่านสถานีอยู่ตรงนี้
กำลังเข้าสถานีครับ
วันนั้นหนูขยายได้ไงวะ
คนละอันหรือเปล่า
อันนี้แหละ
อ่า รถไฟกำลังจะจอดสถานีแล้วค่ะ
ลองตั้งก็ได้ค่ะตั้งได้อ่า
อ่า จอดแล้ว จอดสถานีแล้ว ตรงไฟอ่ะ อืม
ด้านล่างเนี่ยค่ะ ไหนนะ ด้านล่างเนี่ย ด้านล่างนี่เป็นรถไฟ
นี่ ไม่ใช่
ไหนอ่ะ
นี่
อันนี้
ใช่ใช่ตรงหน้าน้องนี่รถไฟจอด
อ่าอันนี้ <laughs> เราก็กลับมา ไม่เห็นไฟมันเคลื่อน
เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวรถไฟก็ไปต่อ
ปีนปีนอ่ะ
ปีนปีนแล้ว เห็นไหมเราได้มาดูรถไฟกำลังไปต่อ โชคดีครับ เราได้ เราได้มาเจอรถไฟกำลัง รถไฟกำลังจะผ่านไปพอดีเลย ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่างรถไฟ
ออกแล้ว
อ่า รถไฟออกแล้วแต่บังต้นกฐินอยู่ครับ เดี๋ยวกำลังจะออกมาแล้ว อ่า ได้ยินเสียงรถไฟออกแล้ว
เนี่ยเนี่ยกำลังออก
นี่รถไฟ นี่คือรถไฟครับ นี่รถไฟ
อันนี้ อันนี้เนี่ยแสงรถ้ไฟค่ะ
เย
อันนี้แสงรถไฟ ไกลๆเนี่ยออกจากสถานีแล้วเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ จะมีต้นไม้บังบ้าง
เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรที่ว่าเราจะได้มาชมง่ายๆ เราเจอรถไฟที่ ที่กำลัง กำลังเล่นผ่านพอดี ดูสิ คือ คือภาพในกล้องอาจจะมองไม่เห็นชัด นี่คือรถไฟครับ